ที่ปรึกษาสบสิบนะคะลงพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะนำตัวผู้ต้องหาคดีฆ่าและเผานะคะพ่อแม่ลูกรวมสามศพไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ กรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยนะคะหมู่เจ็ดตำบลศาลาไลอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เหตุเกิดเมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมาค่ะโดยบ้านเสียหายทั้งหลังทำให้พ่อแม่และลูกนะคะก็คือนายสำราญเพชรประดับอายุสี่สิบสี่ปีนางสาวรุ่งทิพย์สายทองอายุสามสิบห้าปีและก็เด็กหญิงประภัสสรเพชรประดับอายุหนึ่งปีหกเดือนเสียชีวิตทั้งสามรายรถยนต์รถจักรยานยนต์ก็เสียหายทั้งหมดนะคะต่อมาพลตำรวจเอกสุวิระทรงเมตตาที่ปรึกษาสบสิบได้รับคำสั่งจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผบตรให้เดินทางไปทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งเนื่องจากสงสัยว่าจะเป็นการฆ่าและก็เผาอำพรางศพ ต่อมาตำรวจฝ่ายสืบสวนนะคะได้เร่งคลี่คลายคดีค่ะโดยควานหาตัวผู้ต้องสงสัยสถานที่กบดานจนสามารถจับกุมตัวนายนิพนธ์หรือใหญ่ช้างแก้วอายุสามสิบแปดปีให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือฆ่าทั้งสามคนโดยระบุสาเหตุที่ก่อเหตุครั้งนี้เพราะโมโหที่ผู้ผู้ตายไม่จ่ายเงินค่าแรงตรงตามกำหนดภายหลังจากลงมือฆ่าทั้งสามคนแล้วจึงจุดไฟเผาบ้านก่อนที่จะหลบหนีไปโดยตนลงมือเพียงแค่คนเดียว ล่าสุดพลตำรวจเอกสุวีระทรงเมตตานะคะเดินทางไปที่สภ.สามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาคดีฆ่าและเผาพ่อแม่ลูกนะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุค่ะ